กลับแล้ว นี่ครับ เถ้าแก่เรา เถ้าแก่ เถ้าแก่ เนี่ย จารย์เดียวขึ้นเลยพี่น้อง มาเนี่ย ดูนะ โอ้ย ลีลาซะเหลือเกิน เอาขึ้นมาเนี่ย ลากเข้าไป ดูฮะ มาแล้ว มาแล้ว ยืดมาแล้ว โอ้ย นิ่มๆ จารย์ นิ่มๆ โอ้ โคตรเสียวพี่น้อง ขึ้นข้างคลองเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ จารย์ โอ้ย เสียว โอ้ เสียวจารย์ อู้ ไต่ขึ้นมาแล้ว อู้ อันตรายนะพี่น้อง ขึ้นข้างคลองเลยครับ อู้ เดิน เดินอีก โอ้ น้ำมันหมด โอ้ โคตรเสียวพี่น้อง มันติดคลองด้วยนะดิ ใจเย็นจารย์ ใจเย็นจารย์เดียว นิ่มๆ นิ่งๆ นิ่งๆ โอ้ย ใครว่าไม่เสียวพี่น้องเอ้ย แมคโครขึ้นเทรลเลอร์เนี่ย โอ้ย อุ้ย ไปอีก อีก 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 โอ้ย อีก
ลูกน้องจอดไม่ได้ จอดใกล้รูหนูเข้า
<laughs> แกแซวเลยพี่น้อง เอาหมุน อู้ ดู อู้ โคตรเสียวเลยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับ โอ้ย ต้นไม้จ้า ต้นไม้ โอ้โห สุดๆ